เออว่าให้เมื่อไหร่ แต่เป็นของตัวกันไม่รู้มาของกัน
ขวาอึ้ง กลับหลังอึ้ง กลับหลังอึ้ง ซ้ายอึ้ง สบายพัก ขวาอึ้ง หัวแถวเป็นหลักวิระยะยัดแถว เต้ ห้าเดิน เอา หยุด กลับหลังอึ้ง ช้านะครับจังหวะแรกปึ๊บเลย ห้าเดิน เอาหยุด กลับหลังอึ้ง ยัดแถว โดดเด้ง ถอยเท้า ห้าเดิน ถอยเอา ห้าเดิน เอาหยุด กลับหลังอึ้ง ยัดแถว ต่อไปเป็นท่า เดินเกียร์เท้านะครับ อ่าเดิน เรียนเอา เรียนเอา เดี๋ยว หยุด กลับหลังอึ้ง อ่า เอาหมดเดี๋ยว อึ้ง ตรงหน้าปัญญา
ค้างไว้ค้างไว้
มือเปิดประมาณสิบองศานะครับ นิ้วจะแตก
ฝั่งนู้นลง ฝั่งนู้นลง
มือลง
คนนี้ไม่ได้ เดี๋ยวนะพื้นมือเปิดนิดหน่อยนะครับ
มือลง
ใจบ้างเข้าแถวเดี๋ยวสั่งใหม่ที่เดี๋ยวผมจะดู ไอ้พุงเนี่ยไม่ต้องเรียนแบบผมนะขมแมวขมแมวบ้างแล้วก็ได้ ซอกมาอย่าไปหนีบไว้แบะออกมาซอกอะซอกอะแบะออกมา เริ่มตั้งแต่สองคนสามคนสี่คนไปเรื่อยๆ วันนี้เดี๋ยวฝึกแบบสองคนก่อน สองคนได้ไหม
สอง ยุทธวิธี ได้ครับสี่คนครับมีมีรถมีรถแล้วก็เข้าห้องครับอ่าถ้าคนสองคนก็คือฝึกยุทธวิธีแบบท่าพื้นฐานก็คือ ถ้ายืนพร้อมถ้า เตรียมอาวุธเตรียมกระบองประมาณนี้ครับ
อ่านั่นแหละนั่นแหละ ฝึกความสามารถส่วนตัวก่อนแล้วก็ฝึก
ครับครับครับประสบตัวครับ
เดี๋ยว จำไว้นะ จำตัวเองไว้นะว่าตัวเองอยู่ตรงไหนนะ เดี๋ยวผมจะให้เขามาแยก ว่าฝึกยุทธวิธีได้ไหมผ่านไหม เดี๋ยวให้ครูฝึกหน่อย ครูจะเลยฝึกมาหลายปีประเมิน ว่าผ่านไหม อ่ะ เดี๋ยววันนี้ฝึกท่าพื้นฐานก่อนครับ
พร้อมทำให้เป็นครับนี่หนึ่งนะครับหนึ่งศูนย์เจ็ด
แก้อาวุธไปแล้วครับผม
จังหวะ เข้ารับ หัว เรียก
มันมาสิแล้วหันนะ
โอ้ยผมมันลบใส่
ครับ
เป็น revolution เลยเหรอ
แดดครับ
หนึ่ง
หนึ่งครับหนึ่งตามปืนครับ ครับ จังหวะสอง
สอง
สองดึงขึ้นมานะครับดึงขึ้นมาข้างลำตัวแล้วก็ปลายปืนชี้ออกไป ด้านหน้าประมาณนี้ครับสองเนี่ยอยู่ในชิดลำตัวแล้วปลายปืนชี้ออกไปกำให้แน่นจังหวะสองครับ ต่อไป
สาม
สามครับสามเอาขึ้นมาหลังจากสองแล้วสามขึ้นมาจะอยู่หน้าอกระหว่างหน้าอกแล้วก็ชี้ไปข้างหน้า ทำกล้องปืนขนานกับพื้นติดหน้าอกนะครับสามความพร้อมนี่จะนี่ ต่อไป
สี่
สี่ครับ จังหวะสี่คือ อย่างนี้ ทุกจังหวะนับตั้งแต่สอง สาม สี่คือจังหวะยิงทั้งหมดนะครับ แล้วทีนี้เวลาเขาจะเทสเราเรื่องความอาวุธอ่ะ เขาจะบอกประมาณว่า ยิงจังหวะสี่ เราอยู่ในท่า เอฟ ไอ stand ยิงจังหวะสี่หมายถึงมันคือรวบรัดแล้วชกเราก็ปั้ง ยิงจังหวะสอง ปั้งนะครับ ยิงจังหวะสาม ปั้งนะครับ ทุกทุก ลำดับสอง สาม สี่คือการยิงทั้งนั้นครับดูเชษนะครับสมมติ ผู้ฝึกจะ test เรื่องพร้อม ยิงจังหวะสอง ยิง ปังปังครับขอคำสั่ง เก็บปืน เก็บปืนกลับมาท่าเอฟไอแทนพร้อมยิงจังหวะสี่ ยิง
ปัง
ครับอย่ารวบรัดนะครับ ยิงจังหวะสี่ไม่ใช่ว่าปืนมายิงปังนะครับ ยิงจังหวะสี่ก็ทำเหมือนที่เราเริ่มมาก็คือแต่ให้มันเร็วขึ้นมา คือให้มันอยู่ใน ในรูปแบบของหนึ่ง สอง สาม สี่หมด ยิงจังหวะสี่หนึ่งขึ้นมาแล้วครับสอง เดี๋ยวพร้อมเลยท่าไป stand up เท้าขา จัดพอ up แล้วนี่ มันไม่เหมือนฝึกแถวที่จะเข้ามาแล้วนิ่งเลยนะ
ครับขณะนี้นะครับ
นี่
เป็นวันพฤหัสบดีที่
อ้าวถอยหลัง
ยี่สิบ
สามเก้าไปเลย
เมษายนนะครับ สองพันห้าร้อย
ปลายเท้าจิกลงนะครับปลายเท้าลงก่อน
หกสิบนะครับ ซึ่ง วันนี้เป็นการทดสอบการฝึกนะครับเป็นการฝึกประจำสัปดาห์
ครับ
ของข้าราชการตำรวจ
ก้าวไปทางขวาสามเก้า
ประจำสถานีตำรวจภูธรกุดรังนะครับ
ทางขวานะครับก้าวไปทางขวา
ซึ่งวันนี้
ต้องซ้ายค่อยไป
ในภาคเช้านะครับเป็นการ
เอาทางซ้ายค่อยไปนะครับ
ฝึกนะครับการ
ก้าวทางขวา
ใช้อาวุธปืนพกสั้นนะครับ
สามเก้า ไปเลย
โดยครูฝึกนะครับของสถานีตำรวจภูธรกุดรังนะครับ นำโดยร้อยตำรวจเอกกฤษ
ยิง
บรรหาร และชุดสืบสวนนะครับ
อ่าทางซ้าย
กำลังทดสอบการใช้อาวุธปืน
สามเก้าไปเลย
พกสั้นให้แก่ข้าราชการตำรวจสภ.กุดรังนะครับดังภาพที่เห็นนะครับ
ซ้ายครับอ่ะ สาม เก็บปืน เอา หมด เอาตึ้งแต่แถวใหม่ครับจัดแถว ระยะทางผมตัวแข็งครับเทียบเทียบนะรอเมื่อกี้ จะอยู่แล้วขอขออนุญาตนิดนึง พักเอาอีกขาขวาก็ไม่ไม่ไม่ต้องถอยไปมากอยู่ใกล้ๆกัน มันขาขวาเนี่ยมันจะอยู่ปลายเท้าขวาจะอยู่ประมาณกลางกลางของเท้าซ้ายนะครับ ครึ่งฝ่าเท้าครับ ครับพร้อมจังหวะสี่เพราะมันจะมีปัญหาเวลาเคลื่อนที่ถ้าเราถอยไปมาก เคลื่อนที่ไปทางขวาโอเคนะครับทางขวาสามเก้า ทึ่ง ไปหน้าครับ สอง ลากโดดนะ ผิดนะครับเห็นไหมชนกันเพราะว่าคนหนึ่งก้าวเท้า ไขว้หลังคนหนึ่งก้าวไขว้หน้า แยก ถ้าเราทำถูกมันจะไม่ชนกันเหมือนตะกี้ เอาทางขวาใหม่เมื่อกี้มันผิด ชนกันอยู่
แนวปืนอยู่ตรงหน้านะครับ
ก้าวทางขวาเนี่ย
สายตาต้องเล็งไปทาง
คือ ถ้าก้าวไปทางขวาเนี่ยให้
ด้านหน้าครับ
ให้เราคิดว่ามันต้องใช้เท้าที่อยู่ตรงข้ามคำสั่งเนี่ยไขว้ไปมันถึงจะเดินได้ ผมสั่งทางขวาแล้วคุณไปทำอย่างนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้ไปไม่ใช่นะครับถ้าสั่งทางขวาก็ต้องใช้เท้าซ้ายกว้างมาหนึ่ง
สายตาต้อง
สองเอาใหม่ครับ
อยู่ทางนำ
ก้าวทางขวา
กล้องปืนไปข้างหน้านะครับ
สามเก้า ตึ้ง ซ้ายค่อยมาหนึ่ง สองสอง สาม ครับแล้วทีนี้ไปทางซ้ายถ้าไปทางซ้ายก็ต้องค่อยหลังไปหนึ่ง สอง สามยิง ครับ ด้านหน้านะครับด้านหน้า เคลื่อนที่ไปด้านหน้าก็เดินธรรมดาเดินด้านหน้าจะเอาต้องเอาส้นเท้าลงก่อนนะครับเดินไปไม่ต้องเกร็งครับเดินธรรมดาเดินตรงไปไปเท้าตรงแล้วก็เอาส้นเท้าลงก่อนไม่ต้องฉีกอะไรมาก ดูเทศเอาเอาตามปฏิบัติเลยนะครับ พร้อมจังหวะสี่ครับยังพร้อมจังหวะสี่อยู่เคลื่อนที่ไปด้านหน้า สามเก้า ตึ้ง จะเก้า เก้าถอยหลัง ห้าเก้า ตึ้ง
ไม่ว่าจะก้าว ข้างหน้าหรือก้าวถอยหลัง สายตานะครับยังอยู่เล็งอยู่ที่
โน้มตัวครับต้องโน้มตัว
กระบอกปืนนะครับปลายกระบอกปืนนะครับ
จะสวยครับทำไมโน้มตัวตัวข้างหน้าไม่ว่าเดินถอยหรือเดินนี่นะครับมันถึงจะกดได้
โน้มไปข้างหน้า อ่า โน้มไปข้างหน้าโน้มตัวไปข้างหน้าพี่ชาติ
ครับ
ก้มลงเออให้มันพร้อมใช้อาวุธปืนนี่พอยิงขึ้นมานี่ไม่ใช่ยิงแล้วหงายหลัง
ครับโน้ม ครับ ครับต้องโน้มตัวข้างหน้านะครับ
เออโน้มไปข้างหน้ารักษาสมดุลไว้
เอาเอาด้านหน้าอีกรอบหนึ่งครับ เคลื่อนที่ด้านหน้าสามเก้า ตั้ง ครับโอเคถอยหลังสามเก้า ตั้ง ก้าวไปทางขวา สามเก้า ทำ เอาไปเท้าซ้ายหนึ่งครับ สอง สามยิงปัง ก้าวทางซ้ายสามเก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ยิงโอเคครับ เก็บปืน เก็บปืนครับ ครับ
ก็ นะครับสำหรับการฝึกวันนี้ เท่าที่เห็นก็มีความตั้งใจ นะ มีความตั้งใจแต่เรื่องที่ฝึกทั้งหมดเป็นเรื่องที่จำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวันทั้งหมด นะครับ เราจะไปหันแบบอปพลไม่ได้ไปทำความพวกเราอะเราฝึกมามากกว่า เราก็ต้องมีระเบียบวินัยมากกว่า มีความเข้มแข็งในการปฏิบัติมากกว่า นะครับ ก็ขอบคุณทุกคน สำหรับวันนี้รวมถึงผู้ฝึกทุกท่านด้วยนะครับไปตำรวจต้องต้องตรวจอาวุธทุกครั้งนะครับ แต่บางทีมันก็อันตรายเหมือนกันนะ เพราะว่าเราระยะมันแค่แค่นี้ มันถ้าเกิดว่ามันผิดพลาดขึ้นมามันโดนหมดละ โดนทุกคน เดี๋ยวหลังจากนี้เขาสืบเพราะว่าเขาจะเลี้ยงอะไรไก่งวงเหรอ ก็ ช่วยกันนะครับ ช่วยกันทำงานมีไม่มากหรอก ช่วยกันทำคนละหน่อยมันก็เสร็จ ถ้าไม่ช่วยมันก็ไม่เสร็จสักที การแต่งกายลืมการแต่งกายอย่าลืม นะครับหลายคนดี หลายคนก็ยังต้องปรับปรุงอยู่ มาช่วยอีกคนหนึ่งแยกท่าอาวุธออกไป ได้เบาหน่อย นะก็ กบ กบ หลังจากอาทิตย์หน้าแล้วเนี่ย อาทิตย์หน้าเนี่ยเดี๋ยวเริ่มขออาวุธ ขอปืนนะ